มาเลย
สวัสดีครับพี่น้องมาเบิ่งวิธีถอดไฟท้ายแล้วครับเปลี่ยนไฟอย่างครับไฟถอย
ไฟถอยครับไฟถอย
เปลี่ยนไฟถอยนะครับหลอดเนี่ยเป็นแบบ LED นะครับพี่น้อง นะครับ จะเป็นแบบนี้ ครับ จะมาเบิ่งกันครับ นะครับพี่น้องวิธีถอดนะครับมีน็อตอยู่2ตัวนะครับพี่น้อง นี่ครับผม ถอดออกเลยนะครับ นี่ครับพี่น้องถอดน็อต2ตัวเนี่ยออกครับ
เห็นหมดแล้ว
นี่ครับ
โอ้มันมีบล็อกมันอยู่
นะครับ
ซุปมัน
ตัวเสียบนะครับตัวนี้นะครับพี่น้องนะครับ ตัวล็อกของเขา ดึงออกมาตรงๆเลยนะครับพี่น้องดึงออกมามันก็จะปลดล็อกเลยครับ ไฟตัวนี้นะครับที่เขาสิเปลี่ยน ไฟถอยครับคือตัวนี้ ครับ เดี๋ยว นะครับพี่น้อง ให้กดเข้าไปนะครับพี่น้อง กดเข้าไปแล้วก็บิด นะครับ หลุดออกมาเลยครับ เดี๋ยวใส่ อันนี้สั่งมาจาก
เพจไม่เพจ
ในเพจนะครับผม นะครับกดเข้าไปคือเอาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับเสร็จแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยว มันแน่นอยู่นี่ลองใหม่ดู
ครับ นี่ครับแน่นแล้วมันได้ประมาณนี้ครับ
แน่นวะ
เสียบเข้าไปหมุนนี่ครับพี่น้องเสร็จแล้วครับ ลองเบิ่งก่อนนะครับพี่น้องอ่ะ ไปลองไปกด นะครับ เสร็จแล้วครับพี่น้อง
เท่วะ
โอเคแล้วครับติดแล้ว ถอยอีกรอบนึงนะเทอีกรอบนึง เทอีกรอบนึงเดี๋ยวหน่อย นี่ครับพี่น้องนี่ครับโอ้ ไฟป่านผีโพง
เท่วะ
โอเคครับนะครับได้ละ
ใส่เลยตัว
มาถือกล้องไว้จะประกอบพี่น้องเบิ้ง ยืนนิ่งๆเด้อซองนิ่งๆตรงนี้ ใส่เลยเนาะครับพี่น้อง
โอ้เดี๋ยวทำความสะอาดหน่อยจังหน่อย
เช็ดจักน้อยครับ เอาเข่าครับนี่ครับหมุนหารองจักน้อยนะครับพี่น้อง นี่ครับ หมุนหารองแล้วครับบิดเข่าเลยครับพี่น้อง นี่ครับเป็นอันว่าเสร็จ เดี๋ยวประกอบแล้วเทอีกรอบนึงครับ เดี๋ยวนะเพิ่งเดี๋ยวอ๋อนี่เขาก็
ใส่หูหลานก่อนก็ได้
หมุนดีๆครับพี่น้อง ประกอบเข้าไปคือเก่า ครับลูกบล็อก7 มิลเนาะครับพี่น้องลูกบล็อก7 มิลครับ ใส่น็อตตัวนี้ครับ ถ้าพี่น้องไปซื้อลูกบล็อกอยู่ร้านหรือว่าไปแกะอยู่ร้านก็ต้องเบอร์7 มิลส่วนใหญ่จะหายากครับ
นั่นไป
แล้วเก็บงานอีกรอบหนึ่ง
ล็อก
ถึงมือพอพี่น้อง เป็นนั้นว่าเสร็จแล้วเดี๋ยว
ไป เดี๋ยวไปลองฟังคุณ
ไป ประมาณนี้ครับวิธีเปลี่ยนไฟถอยไฟท้าย ของ Chevrolet สำนี้ครับพี่น้อง วิธีเปลี่ยนไฟท้ายก็ขอขอบคุณครับ